ไปค่ะพี่น้องเลาะหาเห็ดค่ะวันนี้ ยุงค่ะยุงหลายขนาดยุงลึก ลึกล่ำค่ะเดี๋ยวเก็บกระเป๋าค่ะพี่น้อง ไปนำกันต่อ ได้ลูกหนึ่งค่ะพี่น้อง ต้องหาแบบ พิจารณาแบบสุดๆค่ะ มันก็ขาวอยู่ได้เพียงแต่ว่าเฮาหาไว้ แต่ละพุ่มมันต้องได้เอา พุมันก็พุอยู่หันเด้ คุณลุงเพิ่น กำลังเก็บค่ะพี่น้อง กำลังเก็บ โอ้ยยุงหลายค่ะมัน ยุงหลายครับพี่น้อง ไปยกลูกได้จากนวลแล้วเท่า ไป <laughs> ไปหาต่อหาต่อ ยุงหลายเด้อมันนี่ยอมรับเลย กัดคอยขนาดเลย กายหน้ากายหลัง ค่ะพี่น้อง หานำกัน โอ้ย ยุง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 กัดไม่เพียวค่ะพี่น้อง ยุงหลายขนาด ต้องใส่ผ้าโพกค่ะบ่พกบ่ได้ค่ะยุงหลาย เข้าป่าค่ะ มือสองมือตะกี้บ่ค่อยมียุงรอบนี้มียุงค่ะ ตามต่อค่ะ ได้ละเม็ดหนึ่ง ใส่เบิ่งใส่ฝ่ามือแล้ว หน่วยใหญ่คมอยู่เด้อ อย่าไปเก่งเฮียอีกค่ะ อย่าเก่งมันลายนี่ อ่ะนี่ค่ะพี่น้อง เหยียบเห็ดเผาะจนเบนค่ะพี่น้องเอ้ยได้สองหน่วย หายเผาะมาแล้วสองเท่ามานี่ หายากค่ะบ่ค่อยได้มานี่ เงียบเหงาวงเวงวงเวง ต้องใส่พลังงานสายตาค่ะ เพื่อสิได้ ปลาจิกปลากงนะคะพี่น้องเนี่ย ลายขนาดบ้างเนี่ย บรรยากาศค่ะพี่น้อง ตะกี้ค่ะมีสองคนค่ะเขาหาบ่ได้เขาก็หนีเลย เหลือแม่เพียวกับอีกคุณลุงเพิ่นค่ะสองคน แล้วก็พยายามสิหาให้ได้นะคะให้ได้สักถ้วยหนึ่งก็ยังดี เลาะปลาเลาะโคกคือเก่าค่ะพี่น้อง เขาหาเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง มันแห้งเงียบแห้งบ่ได้เลยค่ะมันนี่เงียบเงียบขนาดค่ะมันนี่ บ่ได้เลย เราบ่ได้ก็ได้อยู่4-5หน่วยค่ะต้องแบบใส่สายตาเล็งขนาดค่ะพี่น้องหาดินตัวแตกเคิบเพราะว่ามันบ่ขาวแล้วค่ะ ถ้าฝนตกอะมันขาวนี่มันหมดแล้วค่ะเพราะว่าฝนตก2-3มื้อแล้วคนหาขนาดค่ะพี่น้อง ไปติดตามต่อค่ะที่เพียวสิพาย่างเลาะหาค่ะพี่น้อง ชนบทบ้านเฮาค่ะพี่น้องเลาะหาเห็ดหาหอนไปค่ะพี่น้อง พอได้ โอ้รอยคนขูดขนาดเลยค่ะเนี่ย ขูดคักขนาดเลย บ่มีหลงเหลือให้เลยบ่ ดินก็บ่แตกเขิบบ่ฮะ หมดคักอีหลีค่ะพี่น้อง ไม่หลงเหลือเลย แต่ก็คุ้มได้มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะถ้าได้นะคุ้มอยู่ ถ้าได้ก็หน่วยใหญ่ๆ เป็นแต่พอดินแตกหยะนี่ก็บ่เนาะ ถ้าดินแตกหยะหังคุ้มอยู่นะคะ ขุด เอาเท่านึงก็ได้3-4หน่วยค่ะหน่วยใหญ่อยู่นะ ถ้าเจอตัวที่ว่ามันแตกหยะนะ ต้องใส่ความพิจารณาขนาดค่ะพี่น้อง บ่สู้ตัวยุงเนี่ยหรอค่ะบ่สู้ตัวยุงหลาย มันเหลื่อมตาแดดพอมาพี่น้องมันบ่ค่อยเห็น แต่ก่อนหันโคกบ่ได้ ทึบนี่เริ่มโคกเริ่มทึบเลยค่ะแต่ก่อนหัน อาทิตย์ก่อนหันโคกมันบ่ได้อันนั้นปานนี้ค่ะสะอาดอันนี้มันเริ่มหญ้าเริ่มขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มขึ้นลายแล้ว ตามต่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องได้หน่วยหนึ่งค่ะพี่น้องพี่น้องพี่น้อง นี่นะคะ ลูกเล็กๆค่ะพี่น้อง รอยเขาเหยียบค่ะ เน่าซะแม่นี่ โอ้โหตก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  ได้ลูกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คุ้มเลยค่ะ ลูกใหญ่ขนาดเลย นี่ มัน นี่ค่ะพี่น้อง จะกะแก่ไปจักพี่น้องลูกใหญ่เด้อ ลองเคลียร์ดูก่อนค่ะ ที่เก่าเขาบ่เห็นค่ะพี่น้อง ลองลอยเขาหาพี่น้อง เคลียร์แบบ สุดยอดความเคลียร์เลยค่ะแม่เพียวก็เคลียร์คือกันค่ะพี่น้อง ยันเขาเกินหน้าเกินตาแม่เพียวก็เคลียร์คือกัน นี่ค่ะพี่น้อง เคลียร์พี่น้อง เผื่อว่ามีหลงเหลือ เผื่อว่ามีหลงเหลือค่ะพี่น้อง จุดปีนหน้าปีนหลังค่ะ ขนาด น่าจะเจอรุ่นที่แตกดินแตกนะคะพี่น้องถ้าดินแตกนะคุ้มค่ะ ลืมให้ดูอุปกรณ์เครื่องมือทำมาหากินนะคะ เฮ็ดค่ะพี่น้อง อันนี้คือช้อนค่ะตะหลิว ทัพพีตะหลิวค่ะ มันจะขูดเห็ดเผาะง่ายค่ะพี่น้อง ทางนี้ปลูกมันค่ะพี่น้องอย่างยาวเลย ปูนค่ะอย่างยาวหลายไร่อยู่เนี่ยปลูกมันค่ะพี่น้อง ได้แล้วค่ะพี่น้องลูกเล็กๆมึงนี่ เล็กๆกระจิตกระจิตนะ ไหนลูก ลูกเล็กๆมันอยู่เด้อ นี่ค่ะได้อีกค่ะพี่น้อง ค่อยๆหาไป ตัวที่เขาไม่เอาค่ะพี่น้อง ได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ลูกเบลอเลยค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ค่ะ นี่ มาคือกันเด้อ แค่พี่น้องได้อีกลูกหนึ่งค่ะ นี่เนาะ ฝ่อค่ะพี่น้อง เน่าค่ะ ได้อีกลูกหนึ่งค่ะ บ่มีใครเห็น นี่ค่ะ มานอยู่เด้อ เน่าพี่น้อง เขาเขี่ยแตกค่ะเนี่ย เสียดาย คุณลุงพาเมือแล้วค่ะ เพิ่นถอดใจแล้วบ่ได้ <laughs> เพิ่นเมื่อยก้มเจ็บเอวเพิ่นว่า สิพากันเมือแล้วค่ะพี่น้อง เดินกลับแล้วค่ะพี่น้อง พ่อเฒ่าเพิ่นถอดใจแล้ว เพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นว่า พากันย่างเลาะกลับแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อยบ่ไหวแล้วนางเอ้ย เราว่า แดด ถ้าหาแบบอันนั้นตั้งใจหากะ แบบละเอียดกะพอได้อยู่ค่ะพี่น้อง พอเล็มอยู่ได้พุ่มละเม็ดสองเม็ดค่ะ พอได้อยู่หน่วยสองหน่วยค่ะ พอได้อยู่ค่ะ อีกอย่างกับมันก็วินค่ะพี่น้อง ลายตากับแดดค่ะ บ่ค่อยเห็นเห็ดปานใด แดดมันจ้าเกินค่ะพี่น้อง มันอันนั้นตาเล่นตา